สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาร้านน้ำเต้าหู้นะคะ ลิศพามาร้านป้าเหมยค่ะป้าเหมยอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยนะคะตรงนี้เป็นเกาะพหลโยธินค่ะเพื่อนๆ ป้าเหมยสวัสดีนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะคะที่ลิศอยู่ ร้านป้าเหมยก็จะขายตั้งแต่ช่วงเช้านะคะจนหมดเนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังเช้านะคะป้าเหมยก็เตรียมใส่ถุงเอาไว้นะคะ ก็เป็นพวกมีบัวลอยน้ำขิงด้วย น้ำฟักทองนะคะแล้วก็กล้วยต้ม ฟักทองต้ม อันนี้เป็นงาดำ
เอาอะไรนะ ไม่น้ำตาล สิบหก ใส่เครื่องไม่เครื่อง ใส่เครื่อง เจ็ดบาท
ป้าเหมยไม่ใส่เครื่องเท่าไหร่คะเจ็ดบาทเหรอ
ไม่ใส่เครื่องหก ใส่เครื่องเจ็ด
ไม่ใส่เครื่องหกบาท ใส่เครื่องเจ็ดบาท
ค่ะ
ราคานี้ยังมีอยู่นะคะในกรุงเทพ น่ากินมากเลย ข้น ก็เครื่องของป้าเหมยนะคะ ก็จะมีวุ้น มีเม็ดแมงลัก ลูกเดือยนะคะ บัวลอยน้ำขิงก็ชุดละยี่สิบใช่ไหมคะ
ยี่สิบ ขายตามป้ายนั่นนะ
ก็เพื่อนๆมีงาดำนะคะ แล้วก็
งาดำ
ฟักทอง เต้าหวย เต้าหู้ใส่เครื่องนะคะ เต้าหู้ไม่ใส่เครื่อง เต้าหู้ผสม ก็ราคาสิบบาท หกบาท เจ็ดบาทนะคะ
เอาอะไรคะ ใส่เครื่องไม่เครื่อง ใส่เครื่องใส่ค่ะ
อันนี้ลูกค้ายังไม่มาป้าเหมยก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ
ค่ะลูกค้าสั่งโทรสั่ง
เตรียมไว้ อ๋อโทรสั่งนะคะ
ค่ะ
ป้าเหมยจ๋าลูกค้าถ้าอยากทานโทรสั่งนี่โทรได้เบอร์อะไรคะป้าเหมย
โทรได้ เออ
เบอร์ป้าเหมยเบอร์อะไรจ๊ะ
ศูนย์แปดสอง
จ้ะ
ห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
แปดสองห้าเจ็ด
ค่ะถ้าอยากทานน้ำเต้าหู้เต้าฮวยน้ำขิงนะคะโทรสั่งล่วงหน้าป้าได้นะคะหรือว่าจะแวะมาเองก็ได้ร้านป้าเหมยอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ฝั่งนี้คือเกาะพหลโยธินค่ะ เกาะพหลโยธินก็คือเกาะอ่าทางที่จะไปรอรถเมล์ไปสะพานควายจตุจักรนะคะ เดินมาทางด้านหลังตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะสังเกตจากจุดตรงนี้ก็ได้เดินมาด้านหลังทางนี้นะคะก็จะมีซอยเป็นพวกคิวรถตู้ค่ะ รถตู้เมืองทองพวกอะไรพวกนี้นะคะอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านอาหารตามสั่งร้านนี้ก็ทำกับข้าวอร่อยนะคะคุณลุงทำกับข้าวอร่อย แวะมาตรงนี้นะคะตอนเช้าๆช่วงเช้าๆก็จะมีน้ำเต้าหู้มีปลาท่องโก แล้วก็มีอาหารตามสั่ง ด้านหน้านี้ก็จะเป็นหมูทอดข้าวแถวค่ะที่คิวยาวๆตรงนี้นะคะ อร่อยนะคะเจ้านี้แวะแวะมาด้านด้านทางนี้นะคะด้านหลังนะคะด้านหลังทางโซนทางนี้นั่ง
ไม่เอาเลย น้ำขิงมีอยู่ในกระติกเอาเลยสีแดง มันมีใส่น้ำตาลหมดแล้วไม่มีน้ำตาลไม่มีแล้วอ่ะ ทั้งหมดเลยหวานน้อยเลย ไม่ค่อยหวานมาก
น้ำขิง
ป้าไม่ทำใส่น้ำตาลน้อยๆเอาน้ำขิงอย่างเดียว
จ้ะเจนซื้อน้ำเต้าหู้ไปให้แล้ว
อันนี้ฟักทอง อืม ป้าจ๋าอันนี้อะไรผสมอะไรอะคะเนี่ย
งาฟักทอง
งากับฟักทองผสมกันที่จะเอาอะไรผสมกันก็ได้ใช่ไหมอะ
ใช่
งาดำ
มี
อยากกินอะมีลูกเดือยด้วย อันนี้ลูกค้าสั่งป้าไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่เขาโทรสั่งหมด เอาอะไรคะ สองอย่างเนี่ย เจ็ดค่ะเจ็ด อันนี้นี่ ไม่ใช่ตกหนักเลยนี่ดูเลยยังไม่แห้งเลย เขาโดนฝนน่ะ แต่แล้วอยากได้กินรถตุ๊กอันนั้นน่ะรถกระป๋า ป่า สงสัยรองเท้าปีนี้ไร้สายเปล่าอ่ะ ฮะเขาถามว่าปีนี้ไร้สายไหมเพราะว่าไม่รู้ เอาถุงไหม
ป้าจ๋าที่มือเท่าไหร่อะคะ
ฮะ
เนี่ย
ต้องหวย
เต้าหวยเท่าไหร่อะคะ
สิบ
สิบบาทถุงใหญ่ <laughs> นี่เต้าหวยทั้งถุงเลย น้ำขิง
ก็ทำอร่อยเหนียวดิ ติดไปหมดแล้ว ฮะ บัวลอยด้วยเหรออันนั้นเอาสองอ่ะ อันนี้เอานี่อย่างนี้เข้ามาสามสิบสี่สิบเอานะเอาไหมไม่เอา สี่สิบบาท เดี๋ยวดูฟังโกยังไม่ให้
มีมีปลาโกะตัวเล็กกินกับน้ำขิง
ค่ะ เอาอะไรคะ ค่ะน้องรอเหลียวนะ
ขายดีนะคะ
อาทิตย์ไม่มาสองวันไปไหน ลาป่วยเหรออ๋อ ที่ว่าไปไหน ต้องถุงยาง วันนี้ป้าลุยฝนมา
อ๋อเหรอ
เออดูดิ
ฝนตกแต่เช้ามืดเลย
ตีสี่กว่าออกจากบ้านโตเลย มาถึงวิภาวดีแล้ว อยู่บ้านมันคิดว่ามันหยุดแล้ว
เออตกเช้ามาก
เมียว ทำไมไม่มาเที่ยน่ะ ตีสามก็ตกแล้วอ่ะ สาวป้าว่าเอ๊ะไปไหนเนี่ย
เป็นอาหารเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ
เอานี่นะครับ
พวกน้ำเต้าหู้เต้าฮวยน้ำขิงเนี่ยกินได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ
ได้ได้มีมี ค่ะมี มีอยู่ <laughs>
แวะมาอุดหนุนป้าเหมยนะคะ ขายไม่แพงนะ อยู่ตรงเกาะพหลโยธินนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านน้ำเต้าหู้ป้าเหมยหลังเกาะพหลโยธินค่ะ
อย่างเดียวนะ
ป้าจ๋าขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ร้อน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  <laughs> ร้อนนะ